จับอาชญากรรมไซเบอร์เหมือนไล่จับสิ่งที่รู้ว่ามีแต่มองไม่เห็น
งั้นไปจับผีกัน
คุยกันก่อนไหม
คุยทำไมให้เหม็นขี้ฟัน
ออเดอร์เข้า
ใครสั่งข้าวมากินตอนนี้วะ
เจอศพเขาในฟิลิปปินส์
นี่ไม่ใช่การปล้นธรรมดาแน่แน่
พังแม่งเลย
เฮ้ยแม่งลุยแหลกขนาดนี้
ก็ DNA ของมันสะกดคำว่ากลัวไม่เป็นเย็นไม่ได้
มันเกี่ยวพันกับคาสิโนเอ็มเพอเรอร์
ไอ้นรกพวกนั้นมันอยู่ที่ไหน นายหาตัวพวกแก๊งไอทีให้เจอฉันจะหาตัวไอ้คนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เอง
ลุยทัวร์พวกมึงรู้เรื่องกันไหม ใครมีปืนให้กูยืมหน่อยกูจะไปเคลี้ยงหัวมัน
เราควรจัดการแม่งให้ช้ำ
ฉันจะซ้ำให้อีกเลย
ฉันสัญญาว่าจะยำมันให้แหลกบู๊ระห่ำล่าล้างนรกนรกลงทัณฑ์
พูดไว้มึงดูหอแต๋วแตกมาเหรอ
30 พฤษภาคมนี้มันระดับเบิ่มๆในโรงภาพยนตร์